เอาเลยครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ ผมกลับพบกับผมริวนะครับผมวันนี้เราอยู่ในเกม NBA ทู เค ยี่สิบสี่ นะครับ ใน part ที่ สี่ แล้ว คือเพื่อนๆ มีเพื่อนๆ คอมเมนต์บอกว่า เออพี่อยากอยากได้ทุกวันเลย อยากเออให้พี่ให้ให้ผมลงคลิปทุกวันเลยนะ ขอทุกวันได้ไหม คือผมอยากลงทุกวันนะเพื่อนๆ แต่เออผมผมตอนนี้ผมเรียนอยู่นะครับที่มหาลัยปี สอง นะ คือมันก็มีงานมหาลัยมีเรียนมหาลัยนะ คือผมจะพยายามลงให้ได้ทุกวันนะครับ แต่ว่าถ้ามันไม่ได้จริง ๆ ก็จะไม่เกิน หนึ่ง วันแน่นอนนะครับต้องให้เพื่อนๆรอนิดนึงครับแหมแล้วประเด็นคือผมชอบเปิดคลิปตอนที่แบบอยู่กลางวันนะเพื่อนๆ คือมันสวยจับใจจริงๆครับกราฟิกเกมนี้นะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มเกมกันในวันนี้นะครับผมเอ่อมีเพื่อนๆเขียนมาในคอมเมนต์นะครับว่าเออพี่เกมหน้าพี่อัพ free throw เถอะมันมันต้องใช้อ่ะคือเราเข้าข้างในบ่อยอะไรเงี้ยที่เพื่อนๆพูดมาจริงถูกแล้วผมควรอัพมากนะครับ เพราะ free throw ตอนนี้เราอยู่ที่ ยี่สิบห้า น้อยมากๆเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นผมจะอัพไปเลยนะครับเราไป ถึงประมาณนี้เท่าไหร่วะ สามพันอ๋อก็ไม่ได้แพงนะครับ โอเค อัพเลยครับ ไปลุยกันครับโอเค เรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็จะ shoot free throw ได้สักทีนะครับเพื่อนๆแล้วก็เกมที่เราจะไปแข่งในวันนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆยังเดาไม่ถูกนะครับ ผมจะเดินช้าๆให้เพื่อนดูนะครับ สังเกตว่าคนที่เขามาดูการแข่งขันเนี่ยเขาใส่เสื้ออะไรนะครับ แล้วก็ไอ้ตรงบนพื้นเนี่ยมันเขียนว่าอะไรนะครับ แน่นอนครับเราจะมาแข่งกับ โอ เค ซี นั่นเองครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆสังเกตตรงนี้นะครับ มันเขียนว่า play next game Gym Dallas Mavericks ใช่ไหมแต่ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยมันคือ key game ครับที่เป็น Dallas Mavericks Key game คืออะไรครับ Key game คือเกมที่เมื่อเราเล่นนะครับ มันจะแบบว่าทำให้เราได้ Gold Point นะครับ เพื่อไปอัพเราใน Leaderboard ที่เป็น Leaderboard ของ Gold Tier นะครับ ซึ่งเอาง่ายๆ Key Game มันคือเกมสำหรับ Storyline อะซึ่งถ้าเราเล่นแต่ Key Game นะครับ เราจะได้พลาดแมตช์สำคัญที่แบบแมตช์ที่น่าเล่นไปเยอะแยะเลยนะครับ เนี่ยเห็นปะกว่าจะมาถึง Key Game แม่งแบบโอ้โหนานมากดูดิเห็นปะมันไม่ใช่สไตล์ผมครับ ผมอยากเล่นแบบเกมที่มันมันๆด้วยอย่างเช่นเกมนี้นะฮะที่เราจะไปเจอ โอ เค ซี ซึ่งใน line up นะครับก็มี player ที่สนใจนั่นก็คือเอ่ออเล็กซานเดอร์นะครับผมมีเอ่อจอชคิดดี้นะครับแล้วก็มีเอ่อเชตโฮมเกนนั่นเองนะครับผมก็น่าจะเป็นแมตช์ที่น่าจะตึงพอสมควรนะครับผมโดยเฉพาะไออเล็กซานเดอร์กันเก้าสิบสาม overall เลยนะเพื่อนๆแม่งน่ากลัวมากครับ ก็จะเป็นยังไงเราไปดูกันเลยครับนี่มาแล้วครับผมโอ้โหทุกคนแม่งถ่ายรูปเราเรายังดังเหมือนเดิมเลยนะ ยังดังที่สุดแล้วมั้งเนี่ยเนี่ยอะไรฮะเออเออแล้วก็เพื่อนๆเดี๋ยวผมขอบอกเพื่อนนิดนึงนะครับ ตรง workout room นะครับผมที่เพื่อนๆแบบว่าพิมพ์มาในใต้คอมเมนต์นะครับว่าเออพี่ครับมาเล่นมาเล่นแล้วแบบว่าทำให้ตัวแบบว่าใหญ่ขึ้นหน่อยครับ คือผมก็อยากทำเหมือนกันนะครับ แต่ว่าคือมันมันเล่นแล้วมันต้องมี cooldown นะครับ เพราะว่าผมเล่นไปแล้วอาทิตย์นี้นะเนี่ยถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ คือเห็นไหมถ้าซ้ายบนมันเขียนว่า time remaining six days นะครับคือผมเล่นไปแล้วนะครับผมแล้วมันต้องรอ cooldown ประมาณ เจ็ด วัน ถ้าเล่นแล้วมันจะได้ดาวนะครับแล้วตอนนี้ผมเหลืออีก สามสิบเจ็ด ดาวถึงจะเปลี่ยน body type ได้นะครับผมซึ่งก็ต้องรออีกไปน่าจะประมาณเป็นเดือนนะครับกว่าจะได้เปลี่ยน body type นะก็เล่นไปเรื่อยๆครับแต่ผมไม่ลืมแน่นอนครับถ้ามีถ้า cooldown มันหายผมมาเล่นแน่นอนครับโอเค เราไปลุยกันเลยครับเพื่อนๆนะ ตอนนี้เหมือนจะเป็นบ้านของทาง โอ เค ซี นะครับผมเรามาเล่นที่บ้านเขาเลยนะ
Gonna show us something tonight?
เอาคุยกับอเล็กซานเดอร์เฉยฮะ
Just play your game. You'll be good, hopefully.
I'm not too worried about it. You'll see.
All right. Don't thank me until it's over, though.
เออ
You might be worried a little
All right, then, bet.
Good luck.
เจอแน่ เจอแน่ แต่แนวเพื่อนกันครับ แนว friendly ไม่ได้แนวแบบว่าดูถูกหมิ่นอะไรกันนะ โอเคครับ ตานี้เราได้ทิปนะ โอ้โห นานๆจะเห็นได้ทิปทีครับ ทีม ไปฮะ อเล็กซานเดอร์ หลุดไปก่อน ฮาชิมุระครับ ขึ้นได้ไหม เรียบร้อยครับผม จอร์จกิดดี้เข้าไปแล้วครับ โอ้โห ตานี้น่าจะตึงอยู่ครับ ทีมอีกฝั่งแม่งน่ากลัวอยู่นะครับผม ตอนนี้เดวิดมาสกรีนหน่อยครับ สวยงาม แล้วเราปาล็อบ โอ้โห เฮ้ย มันตัวสูงไง มันบล็อก ไอ้นี่เราได้ครับ โอเค เราการสวย ไปครับ ส่งให้แอนโทนีเดวิดเข้าในครับ ส่งออกไหมเพื่อน เนี่ย คือผมที่ผมบอกว่ามันชอบฝืนเล่นนะ แอนโทนีเดวิดเนี่ย สิบวิ ได้ได้ได้ เฟกเข้าไปครับ ฮาชิมุระ หลุด ต้องขึ้นแล้ว ต้องขึ้นแล้วไม่มีเวลาเล่นแล้ว โอ้ไม่เป็นไรครับ แหม ไอเช็ดนี่มันแขนยาวขายาวจริงๆครับ โอ้โห ซอชกิดดี้ครับ โอ้โห อเล็กซานเดอร์ แม่ สองแปดแล้วเหรอวะ โอ้โห ไม่ทันสังเกตเลยครับ ไม่ได้ ป่า James ก่อน โอเค โอเค ตั้งสติครับ ทำเอาเลย เหมือนเลบอนจะสวิตช์ไปเป็น point guard แล้วน่าจะมา shoot แท shooting guard แทนนะครับผม ไปสแกนให้ป่าก่อน คัดแล้ว สวยครับ โอเค ได้อยู่ฮะ เฮ้ย โอ้โห แม่งโหดจริงครับ ฟุบฟุบฟุบ หลุดไหมหลุดอยู่นะ แต่ว่า นี่เรียบร้อย เอ้า ผมอ่านแล้วว่ามันจะมา มาข้างบนครับ แล้วเพื่อนส่งอีก โถ่เอ้ย โอ้โห เลบอนแม่ง สวยครับ เลบอน เลแบก เลแบก ลุยฮะ ลุย โอ้โห โดนสกรีน โอ้โอเค เราเป็นพวกที่ว่าเริ่มช้าอยู่แล้วครับ start slow ครับ แต่ยังไงเดี๋ยวเรา comeback ไปแน่นอนครับ แค่ต้องหาจังหวะให้ได้เท่านั้นเองครับ หลุดเข้ามาแล้วครับ แอนโทนีเดวิด ขึ้น สวย พอได้ พอได้ แค่ต้องหา ต้อง ต้องกันให้ได้ครับ ตอนนี้ปัญหาเราค่อนข้างอยู่ที่กันนะ บุกยังไม่ใช่ปัญหาขนาดนั้นนะครับผม ตัวแต่ตัวแม่งตึงเหลือเกินนะ โอ้โห มันจะไถเข้ามาเรื่อยๆอย่างนี้เลยเหรอ ไม่ คือ คือเกรงใจกันหน่อยฮะ มาอย่างนี้เลยครับ โอเค สวยครับ หลุดไหม เฟก อ่า ไม่ได้ James ไป James James มันถึงเวลาแล้ว James สกินได้สองตัวแล้ว James James อ่านเกมอยู่เหรอ เอ้า อะไรน่ะ ผมได้ไหมอ๋อ James ทำอะไรครับเมื่อกี้มา James นิ่งไปเลยอ่ะ เฮ้ย ตานี้แม่งยากกว่าที่คิดครับ โอเค เราเอาให้ได้สิบแต้มก่อนนะ โหแอนโทนีเดวิดสกรีนอย่างงี้ โอเค ส่งสิ เออ ขึ้นได้ไหม and one แอนโทนีเดวิดมันต้องอย่างงี้ดิวะ สิบเก้าโอ้โห เช็ด ไม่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 ลงแอนโทนีเดวิดขนาดนั้นถ้าลงก็แปลกครับ เราจะส่งให้ส่งเลยแล้วกันครับ ผมว่าได้ เออ เชื่อใจเพื่อนอยู่แล้วครับ คือตอนแรกจะไม่ส่งเพราะว่ากลัวบอลแม่งหลุดไงค่าส่งผมไม่ได้สูงขนาดนั้นนะครับ โอ้โหอเล็กซานเดอร์แม่งอ่า เร็วมากมันเร็วมากเลยครับอเล็กซานเดอร์อ่ะมันแบบชุบชุบไม่ทันจริงๆ
Five rebounds. And, and most important of all,
เอา cut ในนะอย่างเงี้ย cut ในนะอย่างเงี้ย
distributor
อ๋อ
in their offense.
เช็ดแม่งสูงครับ มีตัวในสูงงี้มันก็ขึ้นยากนะ โอ้โห แล้วดูเช็ดไอมินอเล็กซานเดอร์ อุ้ยแอนโทนีเดวิดบอกว่าอย่าดูถูกกูนะ
A D has led the league
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นครับ ออกมาก่อนเพื่อน ส่งให้ James James เล่นได้ไหม James เล่นได้ไหมเรา เออ James บอกถ่ายเข้าแล้วฮะ เพื่อนถ้าสังเกตนะ ตอนนี้ด้านขวาบน ผม turnover ไปสามรอบแล้วนะครับ ตอนเปิดมาแม่งไม่มีสติเลยนะ แต่ตอนนี้เราเราเริ่มกลับมาแล้วครับ เราเริ่มเริ่มมีสติขึ้นแล้วนะ โอ้โห เออ ไม่ลงแล้วเว้ย โอ้แม่งลงทุกลูกเลย การจอร์จกิดดี้กัน What the ไปส่งให้นาชิมุระตัดไหนได้ไหมลูกนี้ ผมตัดไหนได้ไหม ได้ไหม อ่า fake หนึ่งทีครับ โอ้โห แล้วมัน เฮ้ย คือตอนแรกมันเขียวแล้วนะ ไม่น่าจะลงครับลูกนี้ rebound อีกแล้ว เสียดายมาก เอ่อ เอาไงดีวะ อ่ะลองให้เดวิดเล่นดูครับ ส่งมาให้อาชิมุระ เอาสวยดิ เอา ได้ไหม เออ สวยเพื่อน โอเค โอเค ทีมเราเริ่มเอาครับ ข้ามไปฮะ หืม My god เอา James มาไปฮะ เอาแล้วหลุดหรือเปล่า โอ้ my god Lebron แม่งแบบ มาดิกว่า เฮ้ย คือแบบผมปล่อยให้มันหลุดไปนิดเดียวไม่ได้เลยเพื่อนๆสกินสวย ส่งสวยครับ เออ เฮ้ย โอ้โหแล้ว เอ้า ไม่ลง เช็ด เช็ดไม่ลง เช็ด เช็ดว่าวโอ้ สวยครับ โอ้โห อะฮะ เฮ้ย อเล็กซานเดอร์ มาตั้งแต่เมื่อไหร่
They were able to take the season series in that matchup last year.
โอ้โห มัน วิ่งมาตั้งแต่เมื่อไหร่วะเพื่อนๆ
Gilgeous-Alexander, a screen on Russell.
อ๋อยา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 โอ้โหไม่ง แต่ละตัวมันโหดจัดเลยครับ ตึงมากนะ
From start to finish on that play, defended the shot and then
โอ้
finished it off with the rebound.
เรามากันแล้วนะ
And that comes off the assist by Giddey. During the summer of twenty nineteen, D B,
โอเคครับลูกนี้เราน่าจะขึ้นเลยได้ ชิวๆ
George to the Clippers.
They got time upside player in this league. Wow, what a deal for this group.
ได้ไหมอะเออโอเคได้ฟาวครับ โอ้โดนจับนั่งเลยครับ perform ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับเต็มนี้อเล็กซานเดอร์มันกดไปยี่สิบห้าแต้มแล้วเหรอวะ เพิ่งเริ่ม quarter สองมาเองนะ ให้ป่า James ครับ
Now here is Hachimura to the paint.
ไม่ได้
Kicks it out to James.
โอ้ย
M P sets the screen for LeBron.
สกรีนให้เลบรอนครับ เราไป screen corner ให้เลบรอนด้วยไหมลูกนี้
Pass to Russell.
รัสเซลสามแต้มไม่ลงครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
He's got a
ตอนนี้เราตามอยู่สิบแต้มยังยังเป็นไปได้อยู่เป็นไปได้แน่ๆอยู่แล้วอะแต่ว่าคือด้วยความยากระดับนี้แม่งผมก็ไม่มั่นใจแล้วไงโอเค
Possesses, uh, Doris is very evident.
There's no question, Kevin.
โอเคครับฟึบ
What I'm interested to see is
ไปครับส่งลูกนี้น่าจะได้ ถ้าไม่ได้ออกก่อน
muscle over the course of time
เดี๋ยวจะโรลัสเซลจับบอลครับ
whatever he can to stay
สกรีนขนาดนี้แล้ว
because offensively
โอ้โห เช็ดแม่งปัดอย่างนั้นเลยฮะ ปัดออกเป็นขนมเลยฮะ
They set the pick. Joe passes to Gilgeous
อ่าโอ้โหเราเฟดไกลมาก
It's the outside fadeaway. Gilgeous
He didn't
ไม่ไหว
fade away to create separation, though. He was wide open.
ว่างนะบูธว่างนะบูธโอเคครับ โอเค โอเค มันก็มีหวังขึ้นมาหน่อยครับ ทีมชูตสามแต้มลงอย่างนี้
The three is plenty good.
With a short break in the action gives us a chance now.
อเล็กซานเดอร์ โอ้โห อย่าอย่าตรงนี้กัน เออ มาดิวะ มาดิวะ อืม เฮ้ย เอ้า โอ้โห โดน steal เพื่อนยังไม่ได้ขอ lob เลยฮะ เพื่อน lob ให้แล้วครับ
To Pokusevski.
เดี๋ยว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 แล้วไงอ่ะ มา
Epic counts. thirty-one points for
And time again, you love the effort here
ผมตัดเข้าใน ลูกนี้ โอเค ได้อยู่ครับ ได้อยู่ ผมผมขอเปิด Take Over เป็นกันแล้วกันครับ รอบเนี้ย คือต้องกันจริงๆครับ
Here's Gilgeous-Alexander.
นี่มันต้องกันอย่างเงี้ย คือมันต้อง Take Over กันอย่างเงี้ย ไม่งั้นไม่อยู่จริงๆครับ
He will bring it up for
โอเค
Following this one.
สวยมาก แล้วเข้าแอนโทนีเดวิดขอนะ ขอเหอะ ขอร้อง
Russell kicks to Wood.
โอเค เอาใหม่ไม่เป็นไรฮะ
Wood a screen
fake หนึ่งทีครับ
Alexander.
ไป
Second chance effort.
โอ้โห ผมเปิด Take Over กันแล้วน่าจะพอกันได้อยู่นะ อือหือโอ้โห โอเคได้ ยังกันได้จริงๆครับ
Davis has got
ยังกันได้จริงๆครับ
in this one.
ส่งไปทางขวา ขวาลงอยู่ วูดไม่ลงอีกแล้ว
Again.
เดวิดโดนบล็อก โอ้โห อะไรวะเนี่ย ต้องการป่า James กลับสนามด่วนครับ ไม่ไม่ไม่น่าลง สวย โอเค โอเค ใจเย็น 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 โอ้โห รีบเหลือเกินนะครับ แบ็คมาครับ ลูกนี้เราขึ้นได้ไหม โอเค ได้ฟาวครับ
View of the floor, what an easy pass.
เดี๋ยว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 ส่งไม่ได้ครับ แชทอยู่อย่างนั้นนะ รีบยังไง เดวิดได้ rebound สวยมาก โอเค เดวิด สวยครับ
Just killing them on the interior.
โห แล้วดูดิ แม่งแบบ เอ้ย สวยไม่ลง โอเค โอเค ใจเย็นครับ Energy จะหมดเอา วิ่งอย่างนี้ครับ Energy เดวิดได้บอล โอ้โห โดนเช็ดกันอย่างนั้น เอารัสเซลสามแต้ม yes come on man เก้าแต้มแล้วครับ ตอนนี้ตามเก้าแต้มแล้วแต่เซอร์แม่งแบบ คือเทคโอเวอร์กันผมหมดแล้วด้วยไง ประเด็นอะ ผมเกนครับ เนี่ย แล้วมัน โอ้โห แม่ง โอ้ my god โอเค โอเค ลูกนี้เราได้ครับ เออ ยัดลงห่วงไป เอาไงดีวะ โอเค อ่ะ อ่ะ เอาเดเอาเด ผมกันแล้วนะ คือมันไม่มีทำทำอะไรไม่ได้แล้วครับ อย่างนั้นอะ คือสุดๆแล้วอะเดี๋ยวเดอะแบ็กไปครับ เดวิดเข้า โอ้โห ขึ้นอย่างนั้นเพื่อน ไม่ต้อง force ก็ได้ โอ้
Oklahoma City comes into this one after the win against the Timberwolves.
คอร์สไปครับ เฟกที
And it's blocked by Gilgeous-Alexander.
How about that?
What โอเค สามแต้มได้ไหมเดนเจอร์ สวยครับ โอ้โห แม่งโดดบล็อกอย่างนั้น เฮ้ย โอ้เพื่อนบัง ชูเลยเหรอ วู้โอเค กัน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 หน่อยกัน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 หน่อย spin move เอาโดด โอ้ย กันได้แล้วเว้ย กันได้ก็ดีใจแล้วครับ มา สกินขวาไป โอเค เอ้า อ๋อ มันบล็อกฟาวเหรอ ผมนึกว่าผมฟาว โอเค ตกใจหมดครับ อย่างว่าฟาวได้ไงวะ ฟึบ จะไปครับ เดวิด ส่งสูงหน่อยครับ โอ้โห แม่ง คือมันมีอเล็กซานเดอร์ไม่พอครับ มันมีเช็ดในการกันข้างในด้วยนะครับ แม่งยากเข้าไปใหญ่เลยฮะ แม่ สวย โอ้โห แล้วมันได้ rebound มารีบเล่นหน่อย Energy หมดแล้วครับ กันจนเหนื่อยเลยครับ เกมนี้ เออจะอยากส่งให้รีบนะ แต่น่าจะโดนตัดครับ ส่งให้วูดก่อน เอาแล้วตัดอะไรแล้ว
Deflects off the backboard. Can't get it to go.
And we haven't seen them
โอเครีบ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 
driving
เออ
too much.
Gentlemen playing big at the rim, okay.
เฮ้ย มัน fake ผม เพื่อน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 อย่าพลาด โอเค กันอยู่ สวยครับ rebound หน่อยเพื่อน
Loves to do the dirty work. May play the two guard position, but his
โอเคติดติดสกรีนผมแล้ว shoot ไปรีบ
forward.
เออ ตั้งใจเล่นครับ สมาธิต้องมาครับ เราจะพยายามแบ่งเบาภาระเลบรอน James ให้มากที่สุดนะพอเขาออกมาเขาจะได้แบบ perform ให้ดีสุดครับ ตอนนี้เราต้องกันให้สกอร์ไม่ห่างเยอะขนาดนั้นนะ กิดดี้ครับ กิดดี้น่าจะกันได้อยู่ครับ แต่ว่าคน สวยครับอืมมันไม่ได้หกขนาดนั้น ตัดใน โอ้แรงหมดแรงหมด แรงหมดแล้ว กันครับ สกรีนขนาดนี้แล้ว โอเค เออ เฮ้ย เฮ้ยหกเอ็ดต่อหกห้าแล้วครับ มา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  แต่มันก็เป็นที่ส่วนหนึ่ง ตลก โอเค จบฮาร์ฟที่หกเอ็ดต่อหกห้าครับ คือถือว่าดีนะ ถือว่าทำได้ดีนะ ที่ยังตามได้ขนาดนี้ทั้งที่เลบรอนไม่อยู่นะครับ แต่มันก็เป็นเหตุผลที่อเล็กซานเดอร์ไม่ได้อยู่ในคอร์ตตอนช่วงสุดท้ายด้วยนะครับแม่งก็ มีผลเยอะเหมือนกันนะ ไม่รู้ว่าเชตก็ไม่ได้อยู่ด้วยนะ โอ้แต่ก็โอเคครับหกเอ็ดต่อห้าผมว่าเราชนะได้ครับ แต่ว่าไม่ต้องหาทางทำแต้มให้ได้แบบว่าเขาเรียกว่า consistency กว่านี้แบบสม่ำเสมอกว่านี้นะ เพื่อนๆตอนนี้ไอ้อเล็กซานเดอร์แม่งทำไป สามสิบแปด แต้มแล้วมั้งถ้าผมถ้าผมดูไม่ผิดเมื่อกี้นะ โอ้มันเกินไปจริงๆครับ นี่ขนาดพักครึ่งแล้วเรายัง stamina เหลือแค่นี้เลยครับ เพราะว่าเรากันอเล็กซานเดอร์
Endurance to do just that.
โอเคเลบอนเคาะเล่นขวาไหม เลบอนเล่นขวาไหม
I think,
เราหาช่องเราหาช่อง
learned
เจอช่องยัง โอ้โหอเล็กซานเดอร์เป็นการดี แล้วเราสกรีนให้เดงโจโรเลเซลชูตสามครับ โอเค โอเค อาจจะต้องเน้น play แบบนี้นะ set up ให้เพื่อนชูตสามไม่ได้นะครับผม ถึงแม้เราจะไม่ได้ stat ก็ตามนะ แต่ว่ามันเป็นวิธีที่จะให้เราชนะได้นะ
Don't overlook
ไม่มันนำไปสี่สิบสองแต้มแล้ว ไม่ได้อะไรครับ เพราะผมวิ่งเอง อู้โอ้ย เกือบครับ เอ ดี เกือบยัดห่วงให้ สวยครับ โอเค ออกมาก่อนนะ ให้เดวิด เดวิดต้องส่งให้ James แล้วหรือเปล่า สวยฮะ สกรีนให้ James James จัดให้ James จัดให้แล้ว James เชื่อใจเดวิด แต่ James เชื่อใจผิดคนมากๆเลย ตอนนี้ James ส่งให้ James ส่งให้ James เพื่อน โอ้เอ้ย เอา James อ๋อ เมื่อกี้เราต้องการสามแต้มลูกเมื่อกี้มากเลยนะ เอาจริงอะ เวละ เวละ ถ้าผมให้ James post up มันจะเกิดอะไรขึ้นครับ แล้วผมไปกดส่งนู่นทำไมอะเอาแล้วเราได้บอลแล้วยังไงครับแหมมันกันดีจัดเลยฮะเหนียวเหนียวนึบ ให้ James ได้บอลโอเค ไม่เป็นไรฮะเราผมเล่น play ผิดเองเมื่อกี้โทษใครไม่ได้ครับ จอร์จคิดดี้ครับสกรีนโดยอเล็กซานเดอร์ครับเอาส่งเข้ามาให้อเล็กซานเดอร์เล่นในสู้กับผมหนึ่งหนึ่ง สู้ผมหนึ่งหนึ่ง แล้วผมทำอะไรได้อะเพื่อนๆคือแม่งแบบ กันได้อยู่ครับอุ้ยสวยติวสิ โอ้โหฮาชิมุระ ฮาชิมุระหยิบลูกสี
And three-point field goal percentage.
โอเคมาครับ
He has been locked and loaded from beyond.
quarter ที่สามครับ เริ่มต้นขึ้นแล้วฮะ เอ้าไม่วิ่งตัดไหนวะเมื่อกี้เอาวิ่งตัดเองก็ได้อ้
Defenders with his bravado, and more often than not,
เดวิดเดวิดเดวิดทำอะไรเดวิดทำอะไรครับเดวิดทำอะไรคือเมื่อกี้คืออะไรคือพยายามจะต้องการอะไรครับ โอ้โห
And here is Gilgeous-Alexander.
อเล็กซานเดอร์ครับเอาการมันอีกแล้วโอ้ยเอ้ย โอ้ย โอ้โหแล้วจอร์จกิตตี้ครับ
Pay and continuous.
เออเลบอนเอาตัดได้นะอย่างเงี้ย อ่าไม่ได้ละ
Reeves the pass to M P.
เลบอน
He kicks it to James.
ผมปล่อยให้เลบอนเล่นแล้วกันเอ้าแล้วฮาชิมุระออกมา อ่าไม่ได้ครับโอ้ตอนนี้แบบยากมากเลยว่ะทำอะไรไม่ได้เลยครับคิดอะไรไม่ออกเลยตอนนี้
Slightly.
คิดอะไรไม่ออกจริงครับเพราะว่าเรามี
Here's Gilgeous-Alexander.
Yeah.
They're getting it done on both ends. Terrific focus on offense.
โอเคครับเอาเข้าลูกนี้เข้าได้นะ
They're locked in defensively.
ส่ง โอเคแมนฟาวก็ยังดีครับคือผมอยากยอมแพ้นะเพื่อนสิ่งที่เราเจออยู่อะแต่ผมอยากทำให้เพื่อนๆเห็นครับว่าถ้าเราไม่ยอมแพ้ครับความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จก็อยู่ที่นั่นครับเพื่อนๆ จริงหรือเปล่าวะเราจะไม่ยอมแพ้ครับเพราะว่าเรามี Mamba mentality ครับเพื่อนๆใครจะไปยอมแพ้วะนะเรื่องง่ายๆแค่นี้ครับแค่เอาชนะไอ้อเล็กซานเดอร์ที่แม่งโหดมากไม่มีใครโหดกับมันแล้ว
Shooters. It's a safe option to put the ball in their hands
อ่ะกันขนาดเนี้ย อุ้ย ไม่ลงครับนี่เอา แล้วโชว์เข้าข้างฝั่งเราแล้ว
and let them create something for themselves.
โชว์เข้าข้างเราแล้ว เพื่อน
And a lot of times, those shots they create for themselves,
ป่า James โอ้ โหจอร์จกิดดี้เล่นวอลเลย์บอลครับกระโดดบล็อกอย่างนั้น
as good a group they are, they don't just settle for jumpers.
เฮ้ย
These are players who are willing to attack the rim.
อเล็กซานเดอร์ครับไม่มีใครหยุดเขาอยู่ แล้วจังหวะนี้เขาทำได้ยังไงวะเมื่อกี้โอ้
And a great assist by Gilgeous-Alexander.
คือมันมันจะมีใครส่งแบบนั้นได้อีกวะเพื่อนๆในลีกเนี่ยผมถามแค่นั้นแหละ ฮะ ออสติลีฟครับ ส่งกลับไปเหรออ่ะเลบรอน James ครับ เลบรอน James เล่นเองครับจังหวะนี้ยัดเข้าเลบรอนสวยครับผมอาจจะต้อง อาจจะต้องยัดพี่ James นิดนึงอาจจะต้องยัด ป่า James นิด
I'll tell you, what a night.
นึงนะ
He has been efficient.
เพราะว่าตอนนี้ไม่เหลือที่พึ่งแล้วนะครับ
He's been strong. Unfortunately, they're still fighting an uphill battle.
ตัวผมนั้น stamina ก็ได้หมดไปกับการกันอเล็กซานเดอร์นะครับผมเพราะว่าแม่งโหดเหลือเกินครับถึงแม้ ถ้าถึงแม้จะกันขนาดนี้ โอ้โห ถึงแม้จะกันอเล็กซานเดอร์ขนาดนี้แม่งก็ยังทำแต้มไปสี่สิบกว่าแต้มนะจะห้าสิบแต้มแล้วมั้งนะนะฮะ ส่งให้เดวิดครับ เดวิดส่งให้ James ครับ James เล่นคนเดียวครับ James fade โอเค James สวยครับ โอเค ถ้าเป็นด้าน offense เราอาจจะต้องเน้นให้เลบรอนนิดนึงครับ แต่ว่าถ้าเป็นด้าน defense เนี่ยเราจะต้องช่วยกันกันให้มากกว่านี้ <laughs> ซึ่งผมไม่รู้จะกัน โหดเกินครับ เหมือน อี พี นี้เรามาโดนตบ เอ้าแต่เราไม่โดนตบเพราะเราตัดในขึ้น โอเค เข้าใน ให้เดวิดเล่นแอนวาหรือเปล่า สวย โอเค ได้ฟาวครับ มาดูวะ มาไม้ไหนวะ ฮะ มาไม้ มาไม้นี้ไง โอ้ย กันไม่อยู่เว้ย มันเป็นใครวะ
Them seal the deal.
ไปครับ
The line, it's all about consistency with him.
วูดฝากบอลไว้ ก่อน
His routine, his stroke, it never
เดวิดทำอะไร นั่นคืออะไร เดวิด คือผมว่าไม่ ผมไม่ไม่ยอมแพ้หรอก แต่เดวิดมันยอมแพ้ไปแล้วหรือเปล่าวะน่ะโอ้โหอเล็กซานเดอร์ห้าสิบห้าแต้มนะครับรัสเซลเข้ามาไหม สกรีนให้ครับ double screen ครับ โอ้ my god สวยเนโจรัสเซลสวยมาก
Finish looks
เฮ้ย
from inside.
โอ้โห เช็ด
For Holmgren
ให้บอลเรนเจโร่ก่อนครับ
takes you out of the play, slips past,
ให้คนที่มี energy เยอะกว่าเราเล่น
and just moves to the hoop.
นะ สกรีนให้เพื่อน เลิกเลิกเล่นเลย เลิกเล่นเลยเนเจโร่เอาเลย เราเชื่อใจนายอยู่แล้ว อ่า ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร โอ้โห ส่งไป ไม่ลง เกิดมันคือปาฏิหาริย์ครับ ที่อเล็กซานเดอร์ชูไม่ลงฮะเนเจโร่เดวิด ส่งออกนอก ว่าง วูด โอเค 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 ไอ้นี่มันมาอีกแล้วฮะ
Always great at understanding when to move the ball.
ไอ้ อุ้ย rebound หน่อย เอ้ย rebound โอ้ กันขนาดนี้เพื่อให้มันทำแต้มง่ายๆ ใต้แป้นอย่างนั้นน่ะเหรอไอ้เดวิด ฮะ เดวิด เดวิดทำอย่างนี้ได้ยังไง ไป วูดออกมา สวย ลงแล้ว วูด ชูดได้แล้ว วูด ลงก็ไม่ชูดนะวูด นี่ เฮ้ย คือผมแรงหมดนะเพื่อนๆ เอาแต่มันมันเริ่มชูดไม่ลงแล้วว่ะ เฮ้ย งงงงตอนนี้เพื่อนส่งอะไรกันงงมาก อ่ะ ไม่รู้อ่ะ อ่ะชูดไปอ่ะแล้วนี่ โอ้ my god ลงได้ไงวะเพื่อน สวยงามมากครับ ถ้าป่า James ลงมาตอนนี้ตอนอเล็กซานเดอร์ออกไม่แน่ครับเพื่อนๆ ไม่แน่นะ
Once he catches the pass.
เวนโอเค โอเค มันมันมันเริ่มชูไม่ลงแล้ว มันเริ่มชูไม่ลงแล้ว โอเคทำเอาป่า James ลงมาหรือเปล่าตรงนี้ โอเค <laughs> เราได้นั่ง <laughs> คือป่า James ลงไม่ลงไม่รู้ แต่เราได้นั่งครับ โอ้โห
In for Oklahoma City.
ห่างกัน ยี่สิบห้า แต้มเพื่อนๆ โอ้โห แปดสิบห้าต่อหนึ่งร้อยสิบครับ เจวิลเลียมอเล็กซานเดอร์ครับ ผมขอกันมันสักลูกเถอะวะ มันจะ มันจะโหดไปไหนวะ ฮะ ฮะ มันจะ เออ อ้าว
I mean, Kevin, the level of stress now has really grown.
สวยครับ เลบอนเหมือนจะไม่ลงมาเล่นแล้วนะ เพราะว่าห่างเกิน
Players are under this huge microscope that now often extends
<laughs> หรือเปล่า น่าจะไม่ลงมาเล่นแล้วนะครับ
families. And this is such a highly competitive environment.
เพราะว่ายอมแพ้กับทีมนี้แล้ว
It is far more than just a game.
ส่งในครับ ไป เออ ดังไปฮะ
Look at Los Angeles. They've got
อย่างน้อยถึงเราจะแพ้ เราไม่แพ้ดิ เราไม่ได้ครับ เราพูดอย่างนั้นไม่ได้ครับ เราพูดอย่างนั้นไม่ได้เลยครับ แต่ผมแค่จะบอกว่าผมขอ double double หน่อยละกัน <laughs>
Alexander passes to Pokusevski.
โหแม่งโดดขนาดนั้นยังลงอีกเหรอวะ
Williams, a screen on Prince.
เวน เวนละ ไม่ลงครับ เฮ้ย ตอนนี้อีกฝั่งเริ่มชูไม่ลงแล้ว เอ้ย เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เทคโอเวอร์ครับ ถ้าเราได้ทีมเทคโอเวอร์ไม่แน่นะ โอเค ผมอยู่คนเดียวฝั่งนี้ ให้แอนโทนีเดวิดมา pick and fade ครับ ผมว่าจะเป็น play ที่ดี ไม่ดีเท่าไหร่
Penalties for teams well over the cap. That draft pick penalty is especially tough.
ผมแรงหมดครับ วิ่งตามไม่ทันครับ หกสิบเอ็ด แต้มแล้วอะ
Single game franchise
คืออะไร
in scoring.
เออโคบี้เข้าสิงหรอ หรือยังไงครับ โอ้โห ผมไม่มีแรงเล่นแล้วเพื่อนๆดูดิ แบบ stamina หมดแล้วอะครับ ตอนนี้ได้แค่แบบช่วยทีมอะ ได้ไหม ทำดีที่สุดแล้วไม่ได้จริงๆครับ ถ้าเลบอนลงมา แต่เลบอนไม่น่าจะลงแล้วครับ ดูจากข้างๆนี่เลบอนไม่อยู่แล้ว แล้วผมขอคัดไง เออ <laughs> แรงหมดครับ ไม่ไหวฮะ โอ๊ย เอาได้ steal วิ่งไหวเหรอเพื่อน เพื่อนยังวิ่งกันไหวก็วิ่งเลยฮะ นี่วิ่งไม่ไหวแล้วครับ เฮ้ย เอาแต่ตอนเรามาทัน <laughs> ตอนเราแอบแอบรัดแอบรัดเข้ามา ไม่มีใครเห็นครับ โอ้โห โอ้โดนถูเข้าไปอย่างนั้น เอ้าไม่ลงครับ rebound หน่อยเพื่อน เอาจริงๆ เราเราต้องปรับเรื่อง rebound มากเลยอ่ะ คือ rebound ไม่ได้เลยครับ โดนถูเข้าไปอีกแล้ว เนี่ยไอ้เดวิด ไม่ rebound เลย
Right thing there to stay
แรงผมไม่มีแล้ว
tight on him and, and really try to keep him out of his comfort zone.
โอ้โห แล้วมันยัง ไม่ยังเล่นเอาสวยได้อยู่อ่ะ <laughs> มาถึงปานนี้เลยครับ โอ้โห
In the painted area, converting.
เฮ้ย เลบอนเหมือนจะเข้าเหรอ
Some guys just relish
เลบอนเหมือนจะเข้าหรือเปล่า เมื่อกี้ เหมือนเห็น โอเค
find a way.
เข้าได้ครับตรงนี้ขึ้นเลย
He does.
And that one is good.
โอเค ห่างกันตอนนี้เท่าไหร่อ่ะ ตอนนี้เป็น ยี่สิบสี่ ยี่สิบกว่าแต้มสี่นาทียากมาก
To rely on calls for help and the pick and roll.
ยากมาก นะจริงๆต้องให้เทซี่แมกเกดี้เข้ามาเล่นครับตอนนี้โอ้ติดมาก แม่งกันดีด้วยไง อเล็กซานเดอร์
Over Williams. And it's Davis missing.
Just not much success
แอนโทนีเดวิดบอกว่ากูขอลองหน่อยแล้วกันวะ กูอยากชูตมานานแล้วแม่ง
Put it past him, guys, to eventually start hitting those, given what he did in the first half.
โดนเล่นละ ผมโดนเล่นละ แล้วผมโดน
Dunk by Gilgeous.
เลบรอนน่าจะไม่ลงมาเล่นแล้ว <laughs> ลงมาเล่นก็ไม่ทันเลยครับผมจังหวะเนี้ย เลบรอนเหรอ อ้าวเลบรอนกลับมาแล้วเนี่ย เลบรอนกลับมาแต่สองนาทีกับยี่สิบกับยี่สิบแต้ม เอาตรงๆผมว่า ไม่ใช่เกือบยี่สิบแต้มสิ เอ้ยเกือบยี่สิบแต้มป่ะ เกือบสามสิบโอ้ มัวแต่อ่านสกอร์นะสามสิบแต้มนะครับ <laughs> ไม่น่าทันอยู่แล้วครับ ก็
Well, I think some teams on course to have
มันยังตะโกน defense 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 อยู่กับนำขนาดเนี้ยฮะ
Take the win tonight.
อย่างน้อยผมขอเอา double double ได้ไหมอะ
Of this four-game season series.
เดวิด จัดให้หน่อยครับ เออ สวย โอเค double double ครับแหม ครับ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยครับนะ ทีมนั้นยอมเลยฮะ โหดจริงครับ ไออเล็กซานเดอร์แม่งทำไปหกสิบแต้มนะ สุดๆจริงครับ จบที่สกอร์ร้อยยี่สิบแปดนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูร้อยยี่สิบแปดเอ่อเก้าสิบห้าต่อร้อยยี่สิบแปดนะครับ ทีมเราเอ่อแพ้จบครับ เรามาดูrecap กันสักหน่อยครับนะสิบสี่แต้มหก rebound สิบ assist ครับ double double นะ ได้ point มา up ตัว หมื่นเก้าพัน นะครับผม เงิน วี ซี ที่ได้ก็ไม่คุ้มค่าเหนื่อยเลยครับเก้าร้อยเองนะฮะ โอ้โห เหนื่อยมากกันไออเล็กซานเดอร์นะปวดหัวสุดๆนะโอเคครับ จบเป็นที่เรียบร้อยครับ อืม แพ้นะ แต่ไม่เป็นไรครับกีฬามีแพ้มีชนะอยู่แล้วครับ ก็มันสำคัญที่ว่าเราพยายามที่สุดแล้วนะครับ เราพยายามที่สุดได้เท่านี้นะ เราเจออเล็กซานเดอร์ทำไป หกสิบ แต้มอะไม่ไหวจริงนะครับ กันจนเหนื่อยกันสุดๆแล้วนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี โดนตบแล้วกันนะครับ ตบเขามาเยอะแล้วนะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้านะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย